เมื่อเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิต เป็นคำกล่าวที่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้กล่าวเอาไว้ในการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดอุดรธานี โดยเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นได้กล่าวในการอบรม โครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง ไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต และนอกจากนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ก็ยังได้กล่าวให้กำลังใจ กับนักโทษที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษอีกด้วย โดยองค์ความรู้ของเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น เป็นตัวชี้วัดความเข้าใจที่แท้จริง และไม่มีสคริปต์เป็นคำพูดที่มาจากใจ โดยที่เจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น รู้จักใช้คำพูด และมีจิตวิทยาที่ดี สมกับที่ท่านได้เป็นพยาบาล และเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น ก็มีความอดทน เข้าใจผู้อื่นอยู่เสมอ และนอกจากนี้คำกล่าวของเจ้าคุณพระสินีนาฏที่ได้กล่าวถึง การพัฒนาตนเอง เป้าหมายในชีวิต ของเจ้าคุณพระสินีนาฏว่าต่อไปนี้นั้น จะไม่ว่ายน้ำแบบไม่มีทิศทางอีกแล้ว แต่ในตอนนี้ได้ขึ้นเรือ พร้อมที่จะขึ้นถึงฝั่ง ไปทำสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของตนเอง และครอบครัวและสังคม มีความสุขต่อไป ตามแนวพระราชดำริ เมื่อคิดแบบนี้ได้ก็จะไม่มีความทุกข์ที่จะต้องวิ่งไปหาเงิน แต่ให้เงินนั้นวิ่งมาหาเรา แต่ถ้าเรามีโคกหนองนา ความสุขก็จะเกิดขึ้นได้ เงินก็จะวิ่งมาหาเรา ความสุขก็จะเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นคำกล่าวที่มีความหมายที่ดี และลึกซึ้งเป็นอย่างมาก โดยจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในการออกงานทุกครั้งของเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น พวกเราประชาชนก็จะได้เห็นท่านทรงสวมใส่เครื่องประดับสวยๆ และเป็นเครื่องประดับจากราชวงศ์จักรี อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นสวมใส่ได้อย่างสวยงาม และสง่างามเป็นยิ่งนัก เรียกได้ว่านาทีนี้นั้น ต้องขอพูดแบบตรงไปตรงมาเลยว่า เจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น เป็นคนโปรดของในหลวงรัชกาลที่10เลยก็ว่าได้ โดยกลยุทธ์ในการ PR ของเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น นับว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการกราบ การไหว้ การทำให้ตัวเองอ่อนน้อมถ่อมตน โดยเฉพาะการเป็น เจ้าที่อ่อนน้อมถ่อมตัว จะได้รับเสียงชื่นชมยินดีเป็นอย่างมาก ซึ่งนับว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ดีในการเรียกคะแนนจากประชาชน และในวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะย้อนมาถึงเรื่องราวศึกในราชสำนัก จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ความอิจฉาริษยาและความไม่ลงรอยกันในพระราชสำนักฝ่ายในนั้น มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งนั่นก็แปลว่าปัจจุบันก็ยังคงมีปัญหาอยู่เรื่อยไป สถานที่ใดที่มีสตรีอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก ก็มักจะมีเรื่องราวกระทบกระทั่งกันบ้าง ไม่มากก็น้อย ในพระราชสำนักฝ่ายใน ก็คงหลีกหนีธรรมชาติเช่นนี้ไม่พ้น ถึงแม้ว่าทุกคนจะมีศูนย์รวมแห่งความจงรักภักดี อยู่ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์เดียวกัน และมีความพยายามที่จะระมัดระวังมิให้เกิดการกระทบกระทั่งกัน ให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท แต่เพราะพื้นฐานจิตใจและการอบรมบ่มนิสัยของผู้ที่เข้ามาถวายตัวเป็นบาทบริจาริกา แต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน ด้วยเหตุนี้ความอิจฉาริษยา การชิงดีชิงเด่น ชิงความรัก และชิงความเป็นหนึ่ง จึงต้องเกิดขึ้นบ้างไม่มากก็น้อย แต่ก็มักจะไม่มีหลักฐานปรากฏ เพราะถือเป็นเรื่องภายในส่วนพระองค์ ภายในพระราชวัง ไม่สมควรที่คนภายนอกจะล่วงรู้ให้เป็นที่เสื่อมเสียพระเกียรติยศ ส่วนเรื่องการอิจฉาริษยา เรื่องการริษยาชิงดีชิงเด่น กันในพระราชสำนักฝ่ายในนั้น น่าจะมีเพียง แต่เป็นเรื่องราวที่คลุมเครือไม่กระจ่างชัด และไม่อาจที่จะกล่าวกันได้อย่างตรงไปตรงมา บางเรื่องนั้นเป็นเรื่องซุบซิบนินทา โจทย์ขานกันไปทั่ว บางเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ส่วนบางเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่ ความอิจฉาริษยาเป็นเรื่องที่อยู่ในใจ ไม่อาจจะมีใครหนึ่งรู้ได้ จนกว่าจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่บ่งบอก แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่อาจจะระบุได้ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นเพราะความอิจฉาริษยา เพราะอาจจะมีเหตุผลอื่นที่ทำให้ต้องปฏิบัติเช่นนั้น นอกจากความอิจฉาริษยา แข่งขันชิงดีชิงเด่นแล้ว ชิงความรักความเป็นใหญ่ ระหว่างกันแล้ว สิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่ชาววังควรระวัง และปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดที่สุดก็คือ การรักษาสถานภาพ ความเป็นคนโปรด หรือที่เรียกว่า ขึ้น เพราะเวลาขึ้นนั้น จะมีทั้งอำนาจวาสนา ทรัพย์สินเงินทอง ผู้คนต่างพากันเข้ามาสวามิภักดิ์ แห่ห้อมยอมตัวอยู่ในบารมี และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้